สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราจะพากันเข้าป่า นี่ ไป เอา วันนี้เราจะไปเข้าป่าล่าเสือ นะ ขึ้นป่าภูเขา เราจะไปล่าสัตว์ที่มันมีหายากในป่า วันนี้ผมจะเป็นแฟร์เกอร์ที่พาล่าเอาชีวิตรอดในป่าครับผม ไปเลยครับ เรากำลังจะเข้าป่าครับผม ท่านผู้ชมสุดท้ายเราก็มาฮอด ถ้ำนายฮ้อยแล้วหรือว่าถ้ำนายร้อยเนาะ นี่ ให้เบิ่งบรรยากาศ ว่ามันจะเป็นจังได นี่คือถ้ำไฮ นายฮ้อยหรือว่าถ้ำนายร้อยเนาะ เราเดินทางมา หนึ่งพันแปดร้อย ชั่วโมงกว่าจะมาถึง
น้ำงามๆเลยค่ะ
อันนี้น้ำมันเกิดจากธรรมศาสตร์เลยเนาะ นี่ นี่คือถ้ำนายฮ้อยครับผม เราเจอสัตว์เลี้ยง ที่กำลังว่ายน้ำอยู่ นี่ไง นี่คือถ้ำนายฮ้อย บรรยากาศจะเป็นแบบนี้ นี่ไง สวยงามแค่ไหน เฮ้ย เขากำลังถ่ายรูปกันอยู่เทิงนั่น นี่ก็จะเป็นผู้สาวน้อย ที่กำลังย่างข้ามน้ำมาเนาะ เฮ้ยจะไปนั่งหาตูบสาเลย บรรยากาศก็จะแดดร้อนนิดนึง
เดี๋ยวนางแจหันเด้อ
เออข้ามข้ามไป อาจจะมีเด็กน้อยที่กำลังดิ้นน้ำอยู่เนาะ สวยงามมากเลยทีเดียว ข้างหลังก็จะเป็นภูผาป่าดงพงไผ่ไหมป่า ทุย เฮาสิข้ามไปนั่งตูบอยู่ฝั่งนั้น เฮ้ย ไป มา ชมเรากำลังสิย่างข้าม ลำธาร ไปฝั่งนั้น
ยังบ่ได้เอาได้น่ะ เอามองว่างเบียร์ว่างหยังกินน้ำเออนั่ง
ไประวังที่เดิน เราพบกับสาวน้อยที่กำลังจะเดินข้ามไม่ใช่ล่ะ จะมาทำกันเหรอ เฮ้ยท่านผู้ชมเรามีรถบิ๊กไบค์มาแล้วไปนี่คือคนนกผมเองนะที่จะสร้างให้ลมให้ชมวิวบรรยากาศคือแบบอยู่รีสอร์ทแบบอยู่ในทะเลเลยนะโอเคนะนี่ก็เป็นบรรยากาศจะได้คอยสิดินน้ำไปเถอะโอเคแล้วเราใช้เวลายางเออขี่รถมาประมาณ แปดพันสี่ร้อย ชั่วโมงกว่าจะมาถึงถ้ำนายร้อยเนาะบรรยากาศก็จะสวยงามมากสมกับคำร่ำลือ <laughs> เจ้าพี่น้องเจ้าส้มนี่บรรยากาศเนาะก็สิประมาณนี้นี่คือถ้ำนายฮ้อยข้างหลังอาจจะเป็นภูเขาอุ้ยเผิงมาตอมมันสิตอดกูบ่วะเนี่ยเกือบเกือบเพิ่งตอดเนาะเฮ้ยเราพบกับสาวน้อยที่กำลังถ่ายรูปกันอยู่เนาะเขากำลังสิโหนสลิงเออเจ้าดีว่ะดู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 กำลังจะไปเอาไม่ไปยังไม่ไปสักทีเนาะจักหน่อยเฮาสิลงดินน้ำให้เบิ่งเด้อโอ้ยไม่ไปสักทีเนาะ
อ้าว คิดว่าถ่าย
สวัสดีครับมาเอาเด้อที่ตำบักหุ่งแบบริมน้ำตกทำได้หอยใส่มือเลยอืมแซ่บนี่กระปูนั่นเจ้า ให้คำหนึ่งเนาะ จะได้ มีคนอยากนำ น้ำลายแตกน้ำลายแตกว่ะ อืม เป็นไรมีเอาเริ่มมาอีก ไป เผ็ดได้ไปหน่อย พอจะกินเผ็ดหน่อยหนึ่งก็เหือแตกเหือแตนเลย อืม เอาเริ่มมาเนี่ย ผัดเผ็ดกบ ตอนมันไงนะผัดเผ็ด อันนี้มันกบภูเขาอ่ะ อืมกบยังระยาตอนนี้ นำมันก่อน ชิมกันเลย เอาเดี๋ยวสุดท้ายเดี๋ยวมันกินแบบบ้านๆ อืม ราดกับข้าวเจ้าแซ่บเลย ซื่อๆ จะได้ไปอาบน้ำแล้วจังเลยเนาะ ใครจะมาพาไปอาบน้ำ โอเค ทำเลยแหละ